ครับผมอันนี้เป็นปกติมันเป็นซื้อปุ๋ยแถมเสื้อใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อันนี้ซื้อเสื้อแถมปุ๋ยครับพี่
เฮ้ย
ใช่
เสื้อตัวเท่าไหร่
ตัว20,000ครับ
โอ้โห
ใช่
ได้ปุ๋ยเท่าไหร่คะ
ได้ปุ๋ยเท่ากับซื้อ20,000เหมือนกันครับ
เออเป็นไงบ้างว่าเสื้อปุ๋ยมัน fever มากใครใส่แล้วก็ดูรอด
ครับ ยกเว้นผมนะ
รอด
ผมว่า
รอดไหม
เออ
มี การใส่เสื้อปุ๋ยอย่างแบบเราจะเห็นหลายๆคนอย่างไรแบบพี่โอเอยแบมแบมเอยอะไรเอยแบบ
เออ
อ่า
ใส่เสื้อปุ๋ยมาเงี้ยทำให้ผมได้เรียนรู้อย่างหนึ่งครับ ว่าเสื้อปุ๋ยของเราไม่เท่ากัน
เข้าใจเข้าใจเออ
มันยังไงนะ
เสื้อปุ๋ยของเรามันไม่เท่ากัน
เออ
คือก็ปุ๋ยเดียวกันนี่แหละออกโรงงานเดียวกันนี่แหละ
เออ เออ
อะไรก็เหมือนกันนี่แหละ แต่ทำไมคนหนึงใส่แล้วมันเป็นอย่างอันหนึงมาอ๋อก็เพิ่งมาเข้าใจว่ามันอยู่ที่ไม้แขวน
อ่า อ่า อ่าอย่างพอพี่โอมาอย่างแบบมาเรามี trick ให้เวลาคนที่ใส่เสื้อปุ๋ยเขาต้องเตรียมตัวเตรียมใจหรือเตรียมอะไรไว้
คือจริงๆเขาใส่ยังไงเขาก็ดูสะอาด ครับพี่คือเขาแทบไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาเลย
อ่า
เขาเปื้อนยังไงเขาสะอาด
อ่า
เขาเปื้อนยังไงเขาก็ดูสะอาด
เออ
อ่า
แต่ตัดภาพกับเราเราอาบน้ำเสร็จก้าวเท้าซ้ายจากห้องน้ำเราสกปรกเลย
อ่า
ใช่
ขนาดพ็อกซี่ไปลุยโคลนยังดู
ก็ยังดูสะอาด
เออแต่ว่ายืนยันว่าเราจะทำออกมาจริง
ใช่ครับ ทำออกมาครับผม
เออ
คนถามเยอะไหมคะว่าแบบเมื่อไรจะได้ใจได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้ถามมาเยอะมากๆครับใช่ครับทนแรงกดดันไม่ไหวจริงๆไม่ได้จริงๆตอนแรกแบบไม่เคยคิดว่าจะทำเลยอะไรเงี้ย
เออ
อ่าอ่าอ่า
ครับใช่ครับอาจจะทำใส่เองเล่นๆอะไรเงี้ย แต่ทนแรงกดดันไม่ไหวครับก็เลยก็อาจจะต้องทำแล้ว
ไม่งั้นถามที่ผ่านมาตั้งแต่มีรายการมาเราหมดเสื้อไปกี่ตัวแล้วที่ให้ดารา
โอ้
ให้เลยปะคือเขาใส่เสร็จ
ให้เลยครับ
เขาใส่แล้วเอากลับบ้านไปเลย
แล้วให้ไปเลยเหรอ
ใช่ครับบางคนเขาก็แบบใส่กลับบ้านขอกลับบ้านไปเลยอะไรเงี้ยครับ
เออ
ใช่ครับ แล้วน่าจะหลายหลายสิบตัวแล้ว
เออ
อ๋อทุก EP แจกหมด
เกือบทุก EP
เอาเหรอ
เลย
ใช่ครับ
อ่ะเราก็ต้องทำทีละตัวอย่างเงี้ย
ก็ทำเป็นทีละชุดทีละชุดชุดละเป็นเซตเป็นเซตสีอะไรเงี้ย
สีไหน fever สุด
ใช่ครับ รู้สึกว่าสีแดงเนาะ
สีแดงหรือสีส้มหรือเขียวสะท้อนแสง
สีแดงผู้หญิงจะแบบสีเหลือง
อ่ามีชื่อแบรนด์ไหมครับที่มันจะออกชื่อยี่ห้อ
ใช่ครับ มี ชื่อยี่ห้อใช่ไหมครับ
เออ
เสื้อปุ๋ย
โอ้ย
เสื้อปุ๋ย
ใช่ครับ
เซียนหรั่ง
ครับไม่ก็ไม่คิดว่าเราจะได้แบบเราจะได้เจอเขาอะไรเงี้ยไม่คิดว่าคนจะแบบอยากมาเช็คอิน แบบหรือแบบอยากมาสนุก ขนาดนี้อะไรเงี้ยครับก็ เป็นพื้นฐาน ของการฟอร์มรายการอยู่แล้วครับก็คือเราอยากให้ คนรู้สึกว่ารายการนี้ไม่ใช่รายการแต่มันคือบ้านหลังหนึ่งที่มีผมเป็นคุณลุงคนหนึ่ง ที่คุณเข้ามาเมื่อไหร่เราก็พร้อมที่จะทำกับข้าวหรือพาไปชมวิถีแบบ
เออ
เหมือนแบบมาสนุกแบบในวิถีบ้านๆอะไรเงี้ยใช่ครับ
จำได้ไหมคนดังที่จากต่างประเทศเงี้ยมาเขามาติดต่อเรายังไงตอนแรก
ติดต่อทางช่องเลยครับใช่ครับทางค่ายใช่ครับของวันเพกาว
ใคร อ่า
วันเพกา
ใช่ครับ ก็ผมก็มารู้ข่าวผมก็แบบ ฮะ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> เราก็ยังตื่นเต้นอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เชื่อเลยว่าเขามาออกรายการอันนี้ขนาดถ่ายเสร็จแล้วนะพี่ใช่ครับจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เชื่อเลยว่าแบบเฮ้ยเข้ามา
อ่าอ่า เทปไหนเก่งสุด
เทปไหนเกรงสุด ไม่เคยเกรงกับเทปไหนเลยครับใช่ครับเพราะว่าเรารู้สึกว่า ถ้าเราสนุกเขาก็สนุก ใช่ครับ
แต่ในทุกๆครั้งเราต้องคิดคอนเทนต์ก่อนแบบว่าคนนี้มาเราอยากให้เขา
แต่
ไลฟ์สไตล์เขาเหมาะยังไง
ทำ
อ๋อถ้าทางนั้นทีมงานเขาจัดให้เต็ม max เลยครับพี่ใช่ครับทีมงานเขาคิดเผื่อเรามาหมดแล้วอะไรเงี้ยครับใช่ครับการบ้านเขาดีมากๆใช่ครับ
อ่า อ่า
มีใครที่เราอยาก จะให้
อยากชวน
ร่วมงานอีกไหมคะ
มาแล้วอยากให้เขา
หรือว่าตอนนี้มีคนดังที่ต่อคิว
ส่งสารชวนตรงนี้
ตอนนี้ที่ต่อคิวอยู่นั่นก็น่าจะเป็นจัสตินบีเบอร์ครับ
เออ
ขึ้นไม่มาขึ้นไม่มา
เหมือนกันเลยเขาจะสงสัยว่ามี
อันนี้คือไม่ใช่แค่จ่อนะพี่คือเหลือไม่นิดนึงคือเข้ามาแล้ว
เออ
ใช่ครับ
อันนี้เรื่องจริง
จัสตินบีเบอร์
เออ
เออ
มี เคที่เพอร์รี่
เออไคลี่เจน
ใช่ครับ
ใครอีก
เนอร์
เคที่เพอร์รี่แล้วก็มี
ไคลี่
แต่มีคนหนึ่งก็เป็นที่ผมว่าคนไทยน่าจะชื่นชอบ
ใคร
ใครคะ
มากๆกงยูครับผม
อยู่มาแน่
มาจริงปะเนี่ย
ทักเฟซผมมาเมื่อวาน
เพิ่งมาเมื่อ
ใช่
ทักมาเมื่อวาน
วาน
ตัวจริงหรือเปล่า
ไม่รู้ครับทักเฟซมา
เขาทักมาว่าไง
นะครับ
ไม่ทักเฟซมานี่สแกมเมอร์หรือว่าไปยืมเงิน
เขาบอกเขากลับเกาหลีไม่ได้ก็เลยให้ผมโอนให้หน่อย300ทู
เออ เอาเหรอ
โอ้มานี่
ใช่ทูมันนี่
เออทูมันนี่ด้วย
กงยูใช้ทูมันนี่นะครับ
แสดงว่า worldwide worldwide
เบอร์บายใช่ครับ
โอ้
ใช่ครับเดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วครับพี่
เออ
รอลุ้นผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่าใครจะมาเป็นแขกบ้าง
พอมันดังมากขึ้นมันยากไหมกับการทำรายการให้มันดูมีเสน่ห์ในทุกเทปเพราะคนก็จะรู้สึกว่า
ไม่เหมือนกันนะเนาะ
คาดหวัง
ยากยากขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าผมว่าด้วยบรรยากาศของรายการมันทำให้มันดูอบอุ่นอยู่แล้ว คือทุกคนอาจจะอยากเข้ามาเพราะว่าต้องการความอบอุ่นนี้มากกว่าอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบ จะกึ่งยากกึ่งง่ายครับใช่ครับ
เพราะหลายคนสังเกตว่าบ่อปลาปลาเมื่อไหร่จะหมด
ใช่ครับในไทยเรายังในไทย
ทำไมไปเยอะ
หรือเปล่า
ปลามีทุกเทปไม่หยุดเลยอ่ะ
เติมตลอดหรือเปล่า
เรื่อย
เราซื้อมาเติมหรือว่ามัน
คือถ้าสังเกตดีๆปลาทุกตัวจะทาลิปครับปากแดงหมดเลย ชนขอบปูนครับ มาจากตลาดพี่
อ๋อ
จริงๆสัตว์ในไทยเยอะครับสัตว์ในไทยเยอะมากใช่ครับ
เออ
ยังมีอะไรให้เราทำอีกเยอะเลยครับ
แต่เราไม่กดดันใช่ไหมพอคนคาดหวังมากๆกดดันในตัวเราว่ามันจะต้องออกมา perfect ทุกเทป
ไม่เลยครับผมส่วนมากผมก็จะกดดันตัวเองมากกว่าใช่ครับไม่มีแบบแฟนคลับกดดันอะไรไม่ค่อยมีครับผมจะกดดันตัวเองมากกว่าว่าแบบ เอ้ยเทปนี้มันสนุกหรือเปล่าเทปนี้เขาจะชอบไหมอะไรเงี้ยครับแต่บางทีเราก็มานึกขึ้นได้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วแค่เราสนุกคนดูก็สนุกใช่ครับ
คำพูดของคนร่วมรายการคนไหนดาราคนไหนที่รู้สึกว่าประทับใจครับหลังจากถ่ายรายการเสร็จ
ประทับใจมากที่สุดใช่ไหมครับ จริงๆประทับใจหลายคนมากเลยนะครับแต่ถ้าที่นึกถึงแบบอันดับแรกเลยคือประทับใจแบมแบมครับก่อนกลับบ้าน
ทำไมคะ
ก่อนขึ้นรถตู้ครับ
เออ
เขาพูดกับผมคำหนึ่งผม
ว่า
น้ำตาผมไหลเลยครับ
จับตาแล้วจับตาแล้ว
ขอเงินเติมน้ำมันหน่อย
มันแบบตัวจริงใช่ไหม
ทูมันนี่ปะครับเนี่ย
ทักเฟซมาครับ
ไม่ออกเขา
ไอ้ก็
เอาไปอะไรเป็นทูมันนี่หรือว่าส่งบาร์โค้ดไอ้นั่น QR code
ใช่ เพิ่งรู้ว่าแบบศิลปินเกาหลีเขาชอบเล่นเฟซนะ
อ๋อ มา
ใช่ครับ
แต่เขาเอาเราไปแซวในอีกรายการนะว่ามารายการเราไม่ได้โปรโมทอะไรเลย
เออ
ใช่ครับไม่โปรโมทเลยเขาหมดเลยจับปลาอย่างเดียวเลย แบบบีบเขากำคะแนนเลยปลาขี้แตกหมดเลยครับ แต่สนุกสนุกสนุกมากครับ
อย่างส่วนตัวเรา happy ไหมคะในเวลาที่แบบทำกิจกรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
happy ที่สุดครับ
อืม
เพราะมันคือสิ่งแรกที่เราคิดว่าต่อให้เราไม่มีตังค์เราก็ยังอยากทำมันอยู่ดี
อื
ใช่ครับ
ม
ก็เป็นเป้าหมายแรกๆของการทำเซียนหรั่งเลยคือเราอยากกลับไปอยู่บ้านอยากใช้ชีวิตเหมือนเด็กอีสานบ้านๆทั่วไปแบบหาอยู่หากินหาเช้ากินค่ำอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องมีแรงกดดันไม่ต้องเป็นระบบทุนนิยมอะไรเงี้ยใช่ครับ
ในมุมเรา
คือเราคิดอย่างนั้นไปตั้งแต่แรก
คิดว่าคนดูได้อะไรมั้งเพราะว่ามันดู แบบพื้นบ้านนู้นเนี่ยเราคิดว่าเขาจะได้อะไรไปตรงนี้
อย่างแรกเขาน่าจะได้ดูครับ
เออ
อย่างแรกได้ดูก่อน
ใช่
เออก็จริง
<laughs> ก็จริงก็จริง
เสียปลั๊กยัง
ก็จริง
เสียปลั๊กยัง
เอออย่าลืมนะ
แล้วก็
ก็ได้ดู
ช็อตแล้วเริ่มช็อตแล้ว
ผมว่า น่าจะเป็นธีมที่เราคิดไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็คือความคิดถึงไม่มีวันตายครับใช่ครับอย่างน้อย คุณไม่มีโอกาสได้กลับบ้านหรือไม่มีโอกาสได้กลับไปทำกิจกรรมอะไรแบบนั้นน่ะอย่างน้อยดูเราเพื่อบรรเทาความคิดถึงก็พอแล้ว
เออเพราะหลายคนมองว่าเวลาดาราเกาหลีมาไม่มีดราม่าเกิดขึ้นเลยมีแต่เป็น ไวรัลแต่
บวกบวกพลังบวกเออ
ได้ครับ
เรารู้สึกไงบ้างมันตรงนี้เรามี
ไวรัล
ดีใจ
วิธีกำจัดดราม่ายังไงบ้างหรือว่า
ดีใจครับ
เออหรือว่าเรารับมือไว้แล้ว
เราแค่ทำตัวให้น่ารักที่สุดครับ ใช่ครับ
เออ
เป็นเราในแบบที่น่ารักแล้วก็ไม่เดือดร้อนใครผมว่าแค่นี้ก็ดีที่สุดแล้ว
เออ จริงๆแรกๆที่เข้ามากลัวไหม
กลัว
ว่าจะมีรถทัวร์ลงมาลงเนี่ย
กลัวดราม่ากลัวแบบว่า
ด้วยนิสัยเรา คง เราเป็นคนมึนๆนะครับ
เออ
อ่า
ต่อให้ใครด่าเราก็คงแบบไม่ค่อยรู้สึกอะไรมั้งอะไรเงี้ยด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบไม่ได้คิดเรื่องดราม่า
อ่าอ่า
ภูมิต้านทานดี
เออแต่มันไม่มีไงประเด็น
ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่จะมีคนหลายคนพูดนะครับว่าแบบเฮ้ยคิดเรื่องดราม่าไหมแต่ส่วนตัวผมไม่ได้คิดมันก็เลยพอเราไม่ได้คิดมันก็อาจจะไม่มีมั้งอะไรเงี้ยครับ
แล้วระหว่างทำมันกลัวกังวลไหมว่าให้เขาไปคุกโคลนให้เขาไปเหมือนหลอกเขาไปปีนต้นไม้นู่นเออ
ครับ อย่างแรกคือผมจะไม่บังคับใครครับผมจะถามความสมัครใจเลยครับ
อ่า อ่า
อ่า
อย่างแรกคือ
พร้อมไหม
อยากทำไหมพร้อมไหมลองดูไหมไม่ลองก็ได้นะอะไรเงี้ยใช่ครับเราจะเป็น หนังสือที่ค่อยๆให้เขาอ่านไปมากกว่าใช่ครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้มีทักเข้ามาเยอะไหมคะว่าอยากให้ใครมารายการเราหรืออยากให้เราชวนใครมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนนี้ผมว่าเท่าที่แฟนคลับ list มาน่าจะคนทั้งโลกเลยมั้งครับที่เป็นคนดัง
มีหมดเหรอ
ที่เขา
แล้ว
ใช่ครับที่เขาอยากให้มา
เออแล้วจักรวาลเราพร้อมเปิดรับไหม
เออ
พร้อมครับผมตอนนี้ผมดีลไว้กับดาวยูเรนัสเรียบร้อยแล้วครับ
เออ
วะ
ใคร
เราข้ามไอ้นี่ไป
ก็
เอ
เลย
เป็น
เลี่ยนเหรอ
เอเลี่ยนที่อยู่นู่น
<laughs>
เขากำลังขยับมาครับ
ก็คือข้ามสปีชีส์ไปนู่นเลย
ใช่ครับตอนนี้กำลังเซ็นสัญญากันแอร์เดีย51พี่
เออเราใช้ภาษาอะไรคุยกันคะใช้ภาษาอะไรคุยกัน
ก็อาจจะใช้ ChatGPT ครับ ช่วยแปลให้
อ่าใช่
อะไรเงี้ย
แต่ยืนยันอย่าลืมเติมทูมันนี่300นะ
ใช่ครับ
ตรง
จ้า
ตรงยูเนาะ
ต้องเติมก่อนกองยูครับ
อาเทปหน้าจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนคะ
เทปหน้าเหรอครับ
เออเป็นใครจะ
อุ้ยอ่ะ
บอกไม่ได้หรอก
เอาเหรอ รอติดตามแล้วกันนะครับ
อ่ะแสดงว่า
ผมก็ไม่รู้
มีว้าวอีกเหรอ
ผมก็ไม่รู้ครับ
มีว้าวอีกเหรอ
เออ
มีว้าวมีว้าวมีว้าวมี
spoil หน่อย
เออ
ว้าวเยอะ
spoil หน่อยว่าคนนี้ว้าวขนาดไหนว้าวยังไงบ้าง
แบบว้าว
แค่นี้เหรอ
แบบทุกคนกดเข้าไปในรายการแล้วทุกคนต้องทำท่านี้พร้อมกันเลยว้าว
ว้าว
ชิงร้อยชิงล้าน
นะครับ
ชิงร้อยชิงล้านแน่นอน
ใช่ครับผมชิงร้อยชิงล้านครับผมเจอกับพี่ปัญญาครับผมเทปหน้า
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเซียนหรั่ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปรวม
วิดีโอกล้องกลางก่อน
ได้ประเด็นสุดก็คือเสื้อปุ๋ย20,000อ่ะ
ครับผม
รอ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 เอาละเอาละ
รอรอล่ะรอรอ